ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหล่อหลวงพ่อเงิน วัดพระปรางค์เหลือง จังหวัดนครสวรรค์ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญหล่อรูปไข่ประกบหน้าประกบหลัง ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเงินนั่งขัดสมาธิ มีอักขระยันต์บริเวณด้านข้างและด้านบนเหรียญ ส่วนด้านหลังจะเป็นอักขระยันต์ เหรียญนี้มีประสบการณ์ดีทางด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด และคงกระพันชาตรี พระครูพยุหานุศาสตร์ หรือหลวงพ่อเงิน อดีตเจ้าอาวาสและอดีตเจ้าคณะเมืองพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักและเคารพนับถือทั้งของข้าราชการ พ่อค้า ประชาชนอย่างกว้างขวาง จนได้รับสมณศักดิ์เป็น พระครูพยุหานุสาร ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอพยุหคีรี มีชื่อเสียงทางด้านรดน้ำมนต์ มหาจินดาสารพัดนึก พระครูนิสิตคุณากร หรือหลวงพ่อสนม สืบเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติหลวงพ่อเงินจากคนเฒ่าคนแก่ความว่า หลวงพ่อเงินเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2484 บิดาเชื้อสายจีนไหหลำ เป็นชาวบ้านยานไม้ลวก จังหวัดสิงห์บุรี ครอบครัวอพยพตั้งแต่หลวงพ่อเงินยังเป็นเด็ก อยู่ที่บ้านหนองหมู ตำบลเนินมะกอก อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ครอบครัวประกอบอาชีพทำไร่ พออายุครบ10 ขวบ บิดาได้นำไปฝากตัวที่วัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรี ซึ่งสมัยก่อนเป็นสำนักเรียนที่มีชื่อเสียง พออายุครบ 20 ปี อุปสมบทที่วัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีหลวงพ่อแก้วเป็นพระอุปัชฌาย์ ศึกษาตำรายาแผนโบราณ เรียนสูตรมนต์กระจาย วิปัสสนากรรมฐาน จากหลวงพ่อแก้ว และหลวงพ่อขำวัดเขาแก้ว ต่อมาพี่ชายได้ภรรยาอยู่ที่บ้านท่าน้ำอ้อย ใกล้วัดพระปรางเหลือง จึงนิมนต์หลวงพ่อเงินมาเทศน์มหาชาติ ทำให้คุ้นเคยกับหลวงพ่อศรี เจ้าอาวาสวัดพระปรางเหลืองขนาดนั้น หลวงพ่อศรีชักชวนให้มาจำพรรษาที่วัดพระปรางเหลือง ท่านได้เรียนรู้และมีความชำนาญทางสมุนไพร ยารักษาโรค แพทย์แผนโบราณ จนเป็นที่เลื่องลือไกล มีคนมารักษามากมาย อีกทั้งโด่งดังในเรื่องการรดน้ำมนต์ ต่อมาหลวงพ่อศรีมรณภาพ จึงนิมนต์หลวงพ่อเงินให้เป็นเจ้าอาวาส และไม่นานท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระครูพยุหานุสาร เจ้าคณะอำเภอเมืองพยุหคีรี ต่อมาหลวงพ่อเงินอาพาธเป็นไข้และมรณภาพในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2450 เวลา 2 ทุ่มเศษ สิริอายุ 66 ปี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่